สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิลุบลไซงามค่ะ เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สาธารณสุขของประเทศกัมพูชานั้นออกมาแถลงอย่างเป็นทางการแล้วว่า พบผู้เสียชีวิตจากโรคไข้หวัดนกเป็นรายที่สองของประเทศค่ะ ขณะที่การหายไปของเครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์นั้นยังถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต่างร่วมกันขบคิด และยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจเกิดขึ้นในภูมิภาคอีกด้วยนะคะ ต้องไปติดตามในช่วงสรุปข่าวอาเซียนรอบสัปดาห์ค่ะ
กองทัพเรือจากนานาชาติยังคงเดินหน้าภารกิจการค้นหาเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH สามเจ็ดศูนย์ หายไปจากจอเรดาร์เมื่อวันที่ แปด มีนาคม ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดโฆษกทำเนียบขาวในฐานะหนึ่งในชาติที่ช่วยเหลือในการค้นหาก็ออกแถลงการว่าการค้นหาจะขยายวงกว้างออกไปในมหาสมุทรอินเดียเพราะมีความเป็นไปได้ที่เครื่องบินอาจบินอยู่ในบริเวณดังกล่าวขณะที่ดาวเทียมตรวจการของสหรัฐยืนยันผลอย่างเป็นทางการแล้วว่าไม่พบสัญญาณของการระเบิดของเครื่องบินในช่วงเวลาที่หายไปอย่างแน่นอนทั้งนี้ความหวังในการรอดชีวิตของลูกเรือและผู้โดยสาร สองร้อยสามสิบเก้า รายเริ่มจะลิบหลี่ลงหลังเกิดเหตุการณ์ครบหนึ่งสัปดาห์ซึ่งครอบครัวของผู้สูญหายโดยเฉพาะชาวมาเลเซียออกมากล่าวโทษรัฐบาลที่การค้นหาไม่มีความคืบหน้าและยังเกิดข้อสันนิษฐานใหม่ๆที่สร้างความวิตกกังวลหนักขึ้นเช่นเครื่องบินถูกจี้และนำไปหลบซ่อนไว้เพื่อต่อรองทางการทหารหรือการหายไปของ MH สามเจ็ดศูนย์ เกี่ยวข้องกับ ยู เอฟ โอ และสิ่งมีชีวิตนอกโลก นายจางเต้อเจียงประธานคณะกรรมาธิการกลางสภาประชาชนจีนกล่าวปิดการประชุมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการณศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่งโดยหัวข้อใหญ่ของการประชุมตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากสภาจะอนุมัติร่างกฎหมายใหม่เป็นจำนวนมากและหารือแนวทางในการต่อต้านการก่อการร้ายเพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยในนครคุนหมิงจีนก็ยังให้ความสำคัญกับภารกิจในการช่วยค้นหาเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ซึ่งหายไปอย่างลึกลับตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคมโดยเที่ยวบินดังกล่าวมีชาวจีนอยู่บนเครื่องเป็นจำนวนมากและมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ประเทศจีน การท่องเที่ยวพม่าประกาศเก็บค่าสักการะพระมหาเจดีย์ชเวดากองเป็นสกุลเงินจ๊าตแทนเงินดอลลาร์สหรัฐและปรับขึ้นราคาค่าเข้าชมอีกเกือบ สามสิบ บาทมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางการพม่าเพิ่งจะประกาศขึ้นค่าเข้าชมและสักการะพระมหาเจดีย์ชเวดากองจาก ห้า ดอลลาร์สหรัฐเป็น แปด ดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งร้อย บาทและตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปจะเรียกเก็บค่าเข้าชมจากนักท่องเที่ยวคนละ แปดพัน จ๊าตหรือประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ บาทและจะรับเพียงเงินจ๊าตเท่านั้น ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่านอกจากการเปลี่ยนสกุลเงินค่าเข้าชมเจดีย์ชเวดากองแล้วทางการพม่ายังมีแผนเตรียมเก็บเงินค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆภายในประเทศทั้งหมดให้เป็นเงินจ๊าตแทนเงินดอลลาร์เพื่อสร้างให้พม่าเป็นที่รู้จักในระดับสากลและยกระดับค่าเงินสกุลจ๊าตให้เป็นที่ยอมรับในสายตาชาวโลก ผู้อำนวยการศูนย์ดาวเทียมแห่งชาติเวียดนามหรือ วี เอ็น เอส ซี แถลงความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจของดาวเทียมดวงจิ๋วที่มีชื่อว่า ปิโก้ดราก้อน โดยช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาดาวเทียมดวงจิ๋วเสร็จสิ้นภารกิจบนวงโคจร สาม เดือนและทำการลดระดับลงสู่ชั้นบรรยากาศโลกอย่างปลอดภัย ปิโก้ดราก้อนเป็นหนึ่งในดาวเทียมสอดส่องพื้นโลกที่มีน้ำหนักเพียง หนึ่ง กิโลกรัมและพัฒนาด้วยฝีมือของวิศวกรรุ่นใหม่ของเวียดนามเพื่อสำรวจสภาพอากาศบันทึกภาพและส่งข้อมูลสื่อสารกับสถานีภาคพื้นโลก ขณะที่ในอนาคตเวียดนามเตรียมส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศระดับนาโนในปี สองพันสิบหก และระดับแมคโครในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อคอยสอดส่องน่านฟ้าและพัฒนาการสื่อสารข้ามอวกาศให้รุดหน้ามากยิ่งขึ้น
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความคึกคัก และการเตรียมความพร้อมเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ